นะฮะมากันถึงงานวิวาห์ที่หลายคนพูดถึงนะครับ งานวิวาห์ของ George clooney นั่นเอง
อื้อฮือ
ผมเจ๋งผมชอบมากตรงที่เขามีกฎเหล็กสำหรับแขกที่มางานนี้ด้วยฮะ
ค่ะ ว้าว
And human rights lawyer Amal
เจ๋ง มากคุณลองฟังดูนะ
อืม
เอาละ
Alamuddin were married Saturday in a private ceremony in Venice, Italy.
George clooney นะครับ นักแสดง หนุ่มโสดเนื้อหอมที่สุดในฮอลลีวูด
The couple made their first appearance after the wedding boarding a water taxi
สละโสดเป็นที่เรียบร้อย หลังจาก จูงมืออามาลอาลามาเอ่ออาลามา
on Venice's Grand Canal, where hundreds of well-wishers and swarms of paparazzi gathered to catch a glimpse of the luxurious
ดินนะครับผมทนายความ นะครับมากความสามารถเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่
hotel. Mister Clooney and Miz Alamuddin were engaged in April.
ที่ผ่านมานี่แหละครับ หลายคนก็ไป
Few details about the weekend-long celebration have been made public.
ร่วมงานกันมากมายนะ ครับที่เวนิสประเทศอิตาลีนะครับ ซึ่งการเดินทางไปยังสถานที่จัดงานเนี่ยแขกเรือก็ต้องเดินทางนะฮะโดยเรือนะครับจากโรงแรม Cipriani Hotel นะครับแล้วก็ไปกันที่อามันโฮเทลนะครับโดย George clooney เองก็มีสีหน้าเราดูเห็นในรูปไหมฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่สูทนะฮะจากอามานี่นะครับแล้วก็โบกมือทักทายสื่อมวลชนเหล่าปาปาลัสซี่ที่มารอดูงานแต่งของเขานะครับอ่ะมาดูว่าแขกมีใครบ้างนะฮะแอนแอนนาวินทัวร์นะครับ บรรณาธิการนิตยสาร Vogue แมตต์เดมอนฮะบิลเมเร่ครับซินดี้คราวเฟิร์ดครับเอมิลี่บลันต์ครับแล้วก็โบโนนักร้องนำวง ยู ทู นี่คร่าวๆนะครับ พิธีในครั้งนี้นะครับทาง ที เอ็ม ซี เองก็ได้รายงานว่า George clooney อ่ะมาถึงตอนนี้ละไฮไลท์ได้ออกกฎเหล็กนะครับหลายข้อเลยสำหรับแขกผู้มาร่วมงานวิวาห์ในครั้งนี้นะครับเช่น ให้แขกทุกคนนะครับทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้ที่โรงแรม
อา
นะฮะ แต่ว่าใครคิดว่าจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์แล้วก็ให้มานำฝากไว้ที่จุดรับฝากหน้างานนะครับซึ่งแขกทุกคนเนี่ยจะได้รับตั๋วนะครับเพื่อนำมามาแลกโทรศัพท์คืนหลังงานจบนะครับแต่อันนี้เจ๋งมาก
ค่ะ อือฮึ
แต่แขกทุกคนจะได้รับกล้องถ่ายรูปคนละหนึ่งเครื่อง
อือฮึ
ที่สามารถจะถ่ายภาพได้ตามใจ
อืม
แต่ว่ากล้องเหล่านี้มีบันทึกรหัสลับเอาไว้ซึ่งทีมงานของ George clooney เองสามารถเข้าไปตรวจสอบรูปได้ถ้าแขกคนไหนเนี่ยนะครับนำภาพเหล่านี้เนี่ยไปขายให้กับสื่อ
Clooney and human
อ้อ
นะฮะพวกเขาจะสามารถเช็ค
rights lawyer Amal Alamuddin were married Saturday in a private ceremony in Venice, Italy.
รหัสจากรูป ได้ นะครับ จอร์จคลูนี่เองก็ได้อธิบาย
The couple made their first appearance after the wedding boarding a water taxi
เหตุผล ว่าสิ่งที่เขาต้องเข้มงวด ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าพักหลังเอง
on Venice's Grand Canal, where hundreds of well-wishers and swarms of paparazzi gathered.
อย่างที่เราทราบ กัน พวก แฮกเกอร์เนี่ยชอบนำ ภาพของดาราเนี่ยไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตถูกไหมครับหญิงครับ
อืม ถูกค่ะ
นะครับแล้วเขาก็มีการเข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับผู้หญิงเองเนี่ยนะครับอามาเองก็โอ้ยมาในชุดสวยงามนะครับจากเจียมบาติสตาวอลลี่
The paparazzi can't get enough of George Clooney's Hollywood-style wedding.
นะครับซึ่ง เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังของอิตาลีเขาละครับ
As he makes his grand entrance on the Grand Canal.
นะครับ ก็ มี การใส่แหวนแต่งงานนะครับเป็นหลักฐานว่าทั้งคู่
One boat nearly capsizes as tourists try to catch a glimpse of the famous bachelor.
แต่งงานกันจริง พอช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยพวกเขาสองคน
He's marrying human rights lawyer Amal Alamuddin.
ก็ได้สาบาน ตนพร้อมกับจดทะเบียนเป็นสามีภรรยานะครับที่ Cavalli Place Palace ขอโทษครับ Cavalli Palace นะครับ
Guests were ferried around the lagoon in speedboats marked A G for Amal and George.
โดยมี นายวอลเทอร์เนี่ยนะฮะที่เป็นอดีต
Clooney's boat had just one word, Amore.
นายกเทศมนตรี
Actor Matt Damon, model Cindy Crawford, and Vogue editor Anna Wintour descended on the wedding in luxury style aboard wooden water taxis.
เมืองโรมที่เป็น เพื่อนสนิทของ George คลูนีเนี่ย เข้าร่วมเป็นสักขี พยานครับ
The main event took place at the luxurious
เจ๋งไหมเจ๋งไหมเจ๋งไหม
อืมเจ๋งมากถือว่าเป็นการทำที่แบบว่าป้องกันได้เป็นอย่างดี
<laughs> ถูกต้องแล้วก็เออคุณคุณเชิญต่อ
และตัวแขกเองเราก็ไม่เสีย moment ที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันเข้าไปฉันอยากจะเก็บบันทึกภาพไง
ใช่ ใช่เจ๋งนะไอเดียเขาแบบดีมากเลยตอนแรกผมว่าใจจืดใจดำจังเลยไม่ยอมให้ถ่ายรูปแต่ไปมาแจกกล้องเลยจ้า
ใช่ไหมอ๋อ อ่า อ่าแต่ทำรหัสเอาไว้
<laughs> โอเค
อืม